สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะในช่วงของวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2565 ในเรื่องของการเงินการงานและความรักนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะ ในช่วงระยะแรกนี้นะคะก็จะขอพยากรณ์ในเรื่องของการเงินและการงานของท่านควบคู่ไปเลยนะคะเพราะจะเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวทั้งสองดวงนี้นะคะมีความสัมพันธ์กันแล้วก็สัมพันธ์ไปถึงตัวของท่านด้วยค่ะเราก็มาดูเลยนะคะตรงจุดแรกก็คือชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะจะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะในช่วงระยะเวลานี้ดาวพระอาทิตย์ก็โคจรไปได้ตำแหน่งที่ดีมากๆเลยนะคะตำแหน่งราชาโชคค่ะและอยู่ในภพโชคลาภด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมจะทำอะไรนะคะมักจะประสบความสำเร็จทำอะไรก็มักจะได้โชคได้ลาภเข้ามาหรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะมองลู่ทางอะไรการงานอะไรก็ตามท่านมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านเป็นอย่างมากและอย่าลืมนะคะว่าดาวพระอาทิตย์ดวงนี้เดินร่วมกับดาวการเงินค่ะ ดาวการเงินยังไม่พอและดาวดวงนี้ยังมีความหมายถึงภพโชคลาภด้วยเพราะฉะนั้นการเงินในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็ยังโคจรไปได้เด่นไปได้ดีอยู่ร่วมกับดาวการงานและการเงินและรวมไปถึงตัวท่านเองค่ะสรุปได้เลยนะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้การเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดสายการเงินมีเข้ามาอย่างง่ายๆหรือท่านจะทำอะไรนะคะถ้าท่านมีธุรกิจส่วนตัวท่านก็ได้กำไรในตรงจุดนี้เป็นอย่างมากเลยถ้าท่านใดนะคะทำงานเกี่ยวกับบริษัทห้างร้านต่างๆหรือเป็นข้าราชการนะคะท่านก็จะมีเกณฑ์ได้โบนัสต่างๆได้เงินประจำตำแหน่งได้เงินพิเศษมากมายเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้ค่ะ อย่างที่จิลาเกริ่นตั้งแต่แรกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานของท่านก็โคจรไปได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเช่นเดียวกันนะคะการงานมั่นคงนะคะโดดเด่นมากๆเลยถ้าท่านใดนะคะทำธุรกิจเป็นของตัวเองก็มีความเจริญรุ่งเรืองถ้าท่านใดทำงานเกี่ยวกับบริษัทห้างร้านต่างๆก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เมื่อพยากรณ์ในเรื่องของการเงินและการงานไปแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรจะพลาดก็คือในเรื่องของโชคลาภของท่านค่ะในช่วงวันที่30และวันที่1กรกฎาคมนี้นะคะท่านผู้ชมมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภจากการซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวแห่งการเงินดาวแห่งโชคลาภรวมไปถึงนะคะดาวที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายของท่านก็โคจรไปได้เด่นไปได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะคะท่านมีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์แต่ในคลิปนี้ก็ขอให้ท่านมีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆนะคะไม่ได้หมายความว่าทุกๆท่านจะถูกหวยรวยเบอร์นะคะขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านและก็อยู่ที่วาสนาของท่านด้วยนะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะที่มีความสำคัญกับคนเรามากๆเลยนะคะก็คือความรักความผูกพันค่ะความรักของคนเรานะคะถ้าสมหวังแล้วก็ได้คนดีนะคะชีวิตเราก็จะมีความสุขค่ะก็จะเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านนะคะอาจจะได้ไปเที่ยวไปวัดไปวาไปพร้อมกับคนรักนะคะชีวิตกำลังหวานชื่นค่ะไม่ได้เสียหายอะไรนะคะแต่ถ้าท่านใดที่ยังโสดนะคะช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตของท่านก็เป็นไปได้คนที่เข้ามาก็อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากพอสมควรนะคะหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติไปเลยก็เป็นไปได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ความรักนะคะหวานชื่นไม่เสียหายอะไรแต่ประมาณปลายปลายเดือนมิถุนายนนะคะก็ขอให้ใจเย็นๆสักเล็กน้อยนะคะถ้าเราใจร้อนนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะมีปากมีเสียงกันก็เป็นไปได้นะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะที่มีความสำคัญมากๆสำหรับชีวิตของคนเราก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะถ้าสุขภาพเราไม่ดีนะคะท่านจะมีเงินมีทองมีการงานที่เด่นดีแค่ไหนก็ตามนะคะสิ่งเหล่านี้ไม่มีความหมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะจิราก็อยากจะแนะนำชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็ขอให้มันดูแลสุขภาพตัวเองให้มากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อกระดูกรวมไปถึงนะคะอย่าคิดมากนะคะช่วงนี้ท่านจะมีปัญหามากมายให้ท่านต้องแก้ไขตลอดระยะเวลาหลายๆปีมาแล้วค่ะเพราะฉะนั้นถ้าท่านคิดมากก็อาจจะทำให้ท่านนะคะปวดศีรษะก็เป็นไปได้นะคะ และในช่วงระยะเวลานี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของความดันสูงความดันต่ำด้วยนะคะก็จะเป็นการดีสำหรับท่านค่ะไม่ต้องไปวิตกกังวลเกินเหตุนะคะเราก็ควรจะไปตรวจเช็คร่างกายของเรานะคะเมื่อรู้ว่าเป็นอะไรเราก็ทำการรักษาเลยนะคะก็จะเป็นการดีสำหรับท่านนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีสิงห์ค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ